เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะคะ เสี่ยตาปัญญาพร้อมศิลปินดาราร่วมอัดรายการราชรถมาเกยตอนพิเศษ เปิดโอกาสให้แขกรับเชิญและผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินเพื่อนำไปซื้อเรือมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
คือโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมพิเศษนะฮะซึ่งเราจะออกวันจันทร์นี้เลยนะครับเป็นราชรถมาเกยแต่ว่าก็จะไม่มีการแข่งขันที่เป็นจริงเป็นจังละแต่ว่าเราจะเป็นการช่วยเหลือและก็บอกบุญหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ผู้ใจบุญต่างๆแล้วเราก็รับเฉพาะเรืออย่างเดียวเราไปติดต่อเรือที่ระยองมาเป็นโรงงานก็จะมามอบเรือกันนะฮะจำนวนของการช่วยเหลือมากน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าเรื่องราวของใจน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มี ของที่จะมาช่วยก็ยิ้มนะฮะหรือว่าส่งกำลังใจบางคนที่เราไปเห็นว่าแพ็คทรายห่อข้าวไปช่วยโกยดินอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีหลายๆหน่วยงานก็ช่วยกันไปหน่วยงานของเราก็จะเป็นอีกหน่วยงานนะฮะรายการไหนของเราที่จะทำได้ตรงไหนก็จะทำกันไปนะครับ
เรียกว่าเข้าใจถึงความรู้สึกของผู้ประสบภัยเพราะทั้งที่สตูดิโอและที่บ้านน้ำท่วมเช่นกันค่ะ
ตัวของ Workpoint เองเนี่ยเราไปเลือกทำเลทางด้านนี้เป็นทุ่งนาอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าทุ่งนาเนี้ย เฉพาะดินที่เราถมลงไปเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วเพราะเดิมที่เราไปเลือกที่เนี่ยมันก็เป็นน้ำเจิ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่ามันจะต้องเกิดเหตุนี้เราก็ดีไซน์ไปอยู่ชั้น2หมดแต่ว่าก็ยกพื้นมาประมาณสักเมตรหนึ่งก็ ซึ่งเป็นชั้นล่างก็ต้องยอมงานเราได้ผ่องถ่ายเตรียมตัวออกมาที่จะถ่ายข้างนอก แล้วก็ขนฉากบางฉากออกมาหรือบางฉากที่ขนออกมาไม่ได้ก็คงจะต้องพัฒนาว่าเป็นฉากอะไรไปก่อนก็ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจด้วยนะฮะว่ารายการเราก็จะพัฒนาไปให้ ปรับตามสถานการณ์นะฮะแล้วอาจจะมีเรื่องราวของการ น้ำท่วมกำลังใจต่างๆนะฮะที่เกิดขึ้นมารวมใจตรงไหนได้ก็ทำกันไปช่วยๆกันทุกๆฝ่ายไม่เครียดเลยไม่เครียดเลยคือได้ทำใจแล้วก็รับสถานการณ์น้ำมาพอสมควรแล้วแล้วพยายามที่จะบอกคนอื่นว่าหนีไม่พ้น หนีไม่พ้นแล้วทรัพย์สมบัติต่างๆเหล่านี้เป็นทรัพย์สมบัตินอกกายมันมาก็ไม่ได้โดนในของพี่เองถือว่าน้อยกว่าคนที่โดนเยอะมากมายคือชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดนะอยุธยานครสวรรค์ต่างๆตรงนั้นเนี่ยแม้เขาตั้งบ้านเล็กนะแต่ว่ามันเป็นชีวิตเขามากกว่าเราเยอะแต่ว่าสุดท้ายเราเชื่อว่าพลังกายพลังใจพวกนี้มันจะคืนกลับมาแล้วมันจะทบกลับเข้ามา หลายๆเท่าแล้วมันจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติให้มีกำลังใจกันต่อๆไป
นอกจากกำลังใจที่จะส่งไปให้กับผู้ประสบภัยแล้วนะคะ เสี่ยตาก็ฝากบอกคุณผู้ชมด้วยว่าความสนุกในรายการต่างๆยังเหมือนเดิม แต่เรื่องของฉากอาจจะไม่สมบูรณ์ก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะคะ